ครับท่านผู้ชม
จะบอกอายุตรงตรงพี่ไม่ต้องงงนั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบสามสิบจีบได้ยังสวย
เสียงว่าวมาตามอารมณ์
เด็กต้องรู้ดีน้องยังเซ็กซี่
ในยามที่ข้าพเจ้ายุพราชปานแดง
ที่มัวมวย
กำลังสงบด้วยมโนจิตใต้สำนึก
สวยจะด้วยตัวตัวยังไม่แจ๋ว
ข้าอยากจะเห็นเหลือเกิน ว่าอ้ายและอีคนนั้น มันคือใคร
เชื่อไหมคุณพี่อายุตอนนี้เข้าเลขสามแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วและยังน่าจีบ พอทำแต่ยิ้มมาแล้วน้องยังอกอันเอาเมื่อตอนสามสิบ เขาถ้าพี่จะจีบสามสิบจีบได้ยังสวย เราเพลงเล่นกันดีกว่า
ร้องเพลงอะไรมันมัน
เชื่อไหมคุณพี่อายุตอนนี้เข้าเลขสามแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วและยังน่าจีบ มาทำแต่ยิ้มไม่และน้องยังอกอันเอาเมื่อตอนสามสิบ เขาถ้าพี่จะจีบสามสิบจีบได้ยังสวย
สองคนนี่เอง
จีบได้ยังสวยสามสิบจีบได้ยังสวย
จะหยุดหรือไม่หยุด ข้าบอกเจ้าดีๆไม่หยุดใช่ไหม
จีบได้ยังสวย น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้
เป็นไง
ถ้าน้องยังแกบอกเคยจริงจังกับไผ
ข้าไม่ชอบ
เป็นคนมาคนดูใจมาส่วนเจ้าไป
หยุดเดี๋ยวนี้
นี่นี่
ก็ละลายใจ
ที่มาตบทีก็ตบจนแสบมือแล้วเนี่ย
ที่จะเพลได้ไหม ที่ไปที่ บ่แม่นแนวเป็นไอ้มาแอวเจ้าเลยเจ้ามวนเลย
หยุดหรือไม่หยุด
ก็ใส่บ่ได้น้องก็มีศักดิ์ศรี
บอกแล้วไม่ชอบ
ถามไอ้อีหลีสิว่าได้ ไอ้สิสิสิน้องบ่
เฮ้ย
ของไอ้
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สิได้อยู่เนาะไอ้สิ
ปล่อยเขาเลย
สิ
เขาเพิ่งปลดปล่อย
สิน้องบ่น้องสิให้ทุกอย่างเอ้ยแล้วแต่ไอ้ขอไอ้ก็ลองบอก ในสิ่งที่ผ่าน
เป็นไง ไม่เจ็บ อย่าไปยอม
มาคนเดียวด้วยกูอึดอัดนะเนี่ย
มาคนเดียวด้วย
เป็นไงเก่งไหมล่ะตบผู้หญิง
ระวัง ลงไปลุมแล้วนะ
ไม่ต้องกลัว
ไปรีบไป
เฮ้ย อย่าชี้หน้าด้วย
ไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
ฮะ
นี่ตะคอกแค่นี้ต้องให้ลุงมาจะต่อยผมนะ
เพื่อนสาว
ลุงที่ไหนเล่า เอาไข่เอาไปแล้วเดี๋ยวใบเดียว
หยุดเดี๋ยวนี้
ไม่หยุด
หยุดแล้วกลับบ้านไป
อ้าวถ้ากลับบ้านจะเอาใครเล่น
ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
เด็กเที่ยวกับแม่ผมได้แม่ผมเป็นนางเอกได้
จริงเหรอ
จริง
นิตยาใช่ไหม
หยุดแล้วกลับบ้านเลยนะเขาไม่ชอบ
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้
ไม่ชอบ นั่น
น้องคงไม่มาแข่งควาย
นี่นี่นี่
ว่าเป็นควาย
เขานั้นคงเล่นในเอียน กลางควายเดินเดียวเดียวลา
หยุดเดี๋ยวนี้
นึกไว้
อย่าไปยอมเขา
เพียงเดียวเดียวอยู่ตรงนั้นที่ไม่คอยลา
อย่ามาน่ารำคาญจริง
ไปได้ดูข้าก็ลืมบาปกรรมคนซื่อชื่อรู้ได้เจอคนแล้วแก้มแดงปากแดงแก้มก็แดงไม่รู้จึงให้สาวหน้ามนต์ก็ดู
แล้วตัดนิ้วขาด
นึกไว้แล้วแหละ
เพื่อนจ๋ายืมแม็กหน่อย
นึกว่าแม่ตัวเดียวที่ไหน
หนึ่งใช่ไหม
เดียว
ไหวเปล่าอ่ะ
เจ็บแล้วนะ
แม็กรอบสองต้องติดเพิ่มด้วย
บอกแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าแม็กยาวแม็กยาวแล้วเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ขอบคุณสำหรับลูกแม็กนะ
ทำไม
อย่ามายักย้าย
หน้าบานแล้ว
สายเอวมันทำเสียเซล มันใส
ทำไม ทำไม
ก็ไม่ชอบไง
ฉันร้องเพลงผิดตรงไหนอะฮะ
คนมันไม่ชอบมีอะไรเปล่า
ผลักนะเว้ยอย่าผลักเว้ย
ผักเหรอผักเหรอ
ผักนี่เป็นไร โถ่
คิดว่ากลัวกลัวกลัว
เอาเลย
กลัวเหรอ
แหม
เออ เอาเต้เอาเต้เอาเต้
ทำไมกล้าเหรอ
อีกใจหนึ่งก็กล้าอีกใจหนึ่งก็กลัว เป็นถึงนางเอกมาเล่นแบบนี้ได้ไงจับตรงนี้ไม่ได้จะเป็นผู้หญิง
ทำไม ก็ทำไมก็ทำไมอ่ะ
เอา หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ ได้วันนี้ไม่ยอมแน่
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้
มา น้องลูกดารา
ย เอาเลย สีหอ
โอ้โห
กูกำลังมันเลย
ใครมีแอลกอฮอล์ไหมเอามาล้างมือ
แหม
ทำไมต้องฆ่าเชื้อขนาดนั้นเลยเหรอ
ของเขาก็อร่อยนะ
ลองถึงไหนแล้วเนี่ย
เริ่มใหม่เลย
เพชรบุรี เพชรบุรีแล้วถึงเพชรบุรี
ถึงแยกท่ายางแล้ว
ใกล้แล้ว
อย่าทำยักย้าย แล้วสายเอว มาเสียงแซว มันใส
ดูทำ
กูนี่ไม่ชอบ
ร้องเพลงผิดตรงไหนอ่ะ
และบอกนะว่าใช่
ทำไม
ชื่อเสียงไม่ใส สามสิน กูขอให้หยุดให้หยุด
ไม่หยุด
ให้หยุด
ไม่หยุด
หยุด ให้หยุดให้หยุด
เฮ้ยหยุดแล้ว
อย่าทำแล้วมาพูดมาร้อง
ทำไมอ่ะ
มาส่งเสียงแส่ซอง
มีปัญหาอะไร
ดูมาลำร้องเล่นลิ้น ดูเชมน้องมันแอร์พอร์ต ที่เอาไว้จอด เครื่องบิน
โอ้ มันรู้ได้ยังไงวะน่ะ
จะบ้าเหรอไม่เกี่ยวกัน
เอาเหรอ อย่าไปยอมมัน
ปากไม่มีหู รูด นี่ปากหรือตูด
โอ้โห มาปากพระเอกขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเตรียมตาบอด
ไหนลองเอาปากตบดิ
ไม่ใช่
เอาเหรอแล้วก็ปาก
ว่ามา
แม้ปากไม่มีหู รูดเขาเรียก บุรุษ ปากปลา มาว่า เราเสียหาย สร้างปัญหาสัญชาติคนปากยุหิ
ทำไมร้องหินจะยาวเลยร้องหินแล้วใจหายหมดเลยเอาหินสั้นๆรอ
ทำไม ก็เห็นบอกว่าชอบไม่ใช่เหรอ
หินเขาย้อยน่ะยาวแต่นี่เราไว้แถวท่ายางนี่ต้องเอาหินสั้นๆสั้นๆพอ
ก็นั่นน่ะดิ สั้นๆเหรอ มันยาวไปเหรอ
มันยาวไป
ก็กลัวคนไม่รู้ว่ายุคหินเนี่ยมันเก่าแค่ไหนแล้วไง
ท่ากระเทียมนี่หินสั้นเขาเราแบบสั้นๆเออ
สั้นๆสั้นๆเลยนะ
ถ้าหินยาวแล้วหินที่นะหนู
สัญ ชาติคนป่ายุคหิน
สั้นไปแล้ว
ฮะก็บอกว่าสั้นอ่ะ
มันสั้นไป เอาแบบพอดีพอดี
ก็ได้เรื่องมากแล้วเนี่ย
เร็วเล่นดีๆเดี๋ยวย่าหลับเพีย
หัวหน้าก็ไม่ใช่สั่งนู่นสั่งนี่อยู่คนเดียวอย่าคิดว่าต้องกลัวนะที่นี่ไม่ใช่ทีมงานเคียงฟ้านะบอกเลย
เออเอออ้าว
คืนนี้ผมรับเชิญรับเชิญคณะพ่อ
อย่ามาทำเป็นออกคำสั่ง
มา
สัญชาติคนป่ายุคหิน การร้องเล่นเต้นรำเขา มีประจำสุขใจ สังคงไม่เสื่อมเขาเริ่มใส ทั้งนอกทั้งใน กลมศิลป์ มีท่าด้วย
ลีลาดีนะ
เป็นไง
แน่นอน เขา ฟังเพลงกันทั่ว โลกทั้งเพลง ลูกทุ่งสตริง ทั้งเพลงอีสาน และลำซิ่งไอ้ วัวกระทิงลงหิน ไม่รู้จักเพลงอังกฤษหรือ สก็ จะ
เป็นไง อันนี้ไม่ได้เมานะเนี่ย
ไม่เมาไม่เมา
เมา เมาก็ท่านี้แหละ
ไม่รู้จักเพลงอังกฤษหรือ สกอ ที่แท้
ยังไง
นายก็ไอ้โง่ดำดิ
เป็นไง
สงสารมาก
เจ็บละสิเจ็บละสิ
เนี่ยเป็นคนยุคไหนไม่ทราบไม่ชอบฟังเพลงนะ ใครก็ชอบฟังเพลงกันทั้งนั้นแหละ
ที่กูไม่ใช่ บุฟฟาโล
อ๋อพี่เขาแล้วเนี่ย
ทุเรศ
ไม่ใช่แมว
ที่กูไม่ใช่ บุฟฟาโล
เนื้อต้องตัว
หรือไอ้พวกที่โง่ งมงาย
เหรอ
มายืนแหกปากเที่ยวรากไม้ชื่อเสียงนิสัยสามสิ้น
ว่าได้ไงอ่ะ
ประเดี๋ยวพวกจีนลากไป ประเดี๋ยวพวกไทยลากมา
ค่อยๆนะค่อยๆ
มาถึงพระเอกเคียงฟ้า เดี๋ยวรุ่งดาราจะปริน ถ้าวันดิน
ปากเสียที่สุดเลย
หินกระด้าง
ทำเป็นคุยทำเป็นคุย
ที่เอาไว้สร้างคอนโด มาเปิดเพลง ดิสโก้
เอามั่งเหรอเฮ้ย
สเต็ปมีสเต็ปเหมือนกันนี่หว่า
ปล่อยให้เขาไปเขาจะเหนื่อยให้เขาทำเอง
เต็มที่ไม่ใช่คณะเขาไง
มาเปิดเพลง ดิสโก้ และให้พวกนิโก้ดีดดิน ดูมาไทย
ว่าแล้ว
พระกระทะ ต้องถ่ายรูปลงปาก ติทิน
มันไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ทำไงล่ะเนี่ยอย่าไปยอมเขาสิ
ต้องมาหลอกมันก่อน
เราเป็นผู้หญิง ของเราต้องเหนือกว่า
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวฉันจะเข้าไปประหลอกมันแล้วพี่ค่อยตลบหลังมันโอเคป่ะ
ครับ โอเค
ช่วยฉันด้วยนะ
โอเคได้เลยมันแข็งเราต้องอ่อน
ประทานโทษโปรดหน่อย
ค่อยๆค่อยๆตะล่อมค่อยๆตะล่อม
หัวเราะทำไมมีใครเป็นอะไรเหรอ
ในที่สุดก็ยอมแพ้ต่อข้าพเจ้าพระผู้เป็นใหญ่ มีฤทธิ์แค่นี้เหรอ
ค่อยๆตะล่อม
ไม่ยอมคุยด้วยหรอกนะ
เป็นไง
ไปไปไปกลับบ้านไปไอ้หนู
โอ้โหแอค
นั่งก่อนนะคะ
ได้ทีและแอคน่าดูเลยเชียว
ไม่น่าแอคเลย
ใครใจดีซื้อถุงเท้าให้เคียงฟ้าสักคู่ไหม คู่หนึ่งสามแสนห้ามีใครไหม
โอ้โห
ซื้อให้เคียงฟ้าหน่อย
ถุงเท้าคู่นี้สร้างตัวได้เลยนะ
ของพระเอกพอกับนางโจ๊กเลยดูสิเนี่ย
ประทานโทษโปรดหน่อย อย่าเพิ่งใจน้อยเสียงดัง สดับสวด โปรดฟัง อย่า ได้ทุรัง ลิ้น ให้ พระจงนั่ง ชายชาย แล้วอย่า สว่าง อะไร ทั้งผลไม้ รากไม้ จะจัด ไม้ ทั้งสิ้น จะทานขนม หรือนมเนย
โอ้ยมีทหารมาด้วย
จะเสวยโอวัลตินเป็นไงดีนะยกไม่อยู่
นี่ทำอาหารเล็กไม่อยู่กูให้เตะก้านคอเลยเนี่ย
ลุกทำไมไม่รู้เกือบไปแล้ว
ชอบเหรอ ทำไม
มึงชื่ออะไรวะ
โอ้โห
ปากกล้านะ
เมื่อกี้ยกขาดแล้วมั้งพวกเนี้ย
ตายแล้ว <laughs> ดูดีๆจะอยู่ครบเปล่า
ซ่ามากนี่ถิ่นเพชรบุรีถิ่นใครให้รู้ด้วย
อ้าวก็ไม่ใช่ถิ่นพี่แต่เช็คอินได้ไหมล่ะ ทำไมเหรอถิ่นใครฉันก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆเรากำลังร้องเพลงอยู่และที่สำคัญคนแถวนี้ก็ชอบชอบแม่จอยจ๋า แม่จอยชอบฟังเพลงที่หนูร้องไหมแม่
ชอบเลย
เป็นไง
ชอบป้าชอบหนูร้องเพลงไหม
เดี๋ยวขากลับไม่ต้องกลับรถตู้กับผมเลยนะ
เห็นไหมเห็นไหมใครๆก็ชอบกันทั้งนั้นแหละฟังเพลงอ่ะก็มีป้าอยู่คนเดียวไม่ชอบเนี่ย
เออ
อย่ามาปากกล้าเธอชื่ออะไร
ไม่ชอบให้คนชี้หน้าอย่า
เธอชื่ออะไร
นี่ พูดเพราะๆถ้าอยากจะรู้จักชื่อของคนสวยๆแบบนี้กรุณาพูดจาเพราะๆถ้าไม่พูดเพราะก็ไม่บอกอ่อนๆนะเป็นบ้างไหม
ชีวิตไม่เคยอ่อนเลยแข็งมาตั้งแต่ออกจากท้องแม่เลย
อะไรนี่
ใจ
ฮะ
ใจดูอะไรต่ำขนาดนั้น
แล้วเป็นคนคิดลึกซะด้วย
ก็ไม่บอก
อยากให้พูดเพราะใช่ไหม
แน่นอน
ได้
กระโถนมาล่ะ
คุณผู้หญิงคนสวยครับ ไม่ทราบว่า คุณชื่ออะไรหรอครับ
อยากจะรู้จักชื่อแม่เหรอลูก
รู้จักชื่อเธอ ชื่ออะไร บอกมา
ที่ยืน สวยๆสาวๆขาวๆและก็สูงๆโปร่งอยู่ตรงนี้นะคะพูดเลย
บอกไปเลย
ว่ามีชื่อนส นางสาวชบาค่ะ
เป็นไงชื่อเพราะมาก
My name
ชบา
ชื่ออะไรนะ
ชบา
อีบ้า เรียกว่าชื่ออะไร
ชื่อชบา
อีบ้า
ชบา
อีบ้า
ชบา
อีบ้า
แล้วมึงอะชื่ออะไร
ถามชื่อใคร จะถามชื่อพระเอกทั้งทีเนี่ยนะ ต้องพูดแบบอ่อนหวานเนี่ยหวานแบบน้ำตาลเมืองเพชรเราพูดเป็นไหม
สงสัยแล้วคงกลับตาลปัตรแล้วล่ะ ไปหลงกลเลยแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยได้มากินแถวนี้เลยไม่รู้น้ำตาลเมืองเพชรมันหวานแค่ไหน
มันต้องหวานหวานเลยสิ
ฉันอยากรู้
เอาหน้าถ้าอยากรู้ก็ต้องยอม
ให้เพื่อนพูดแทนได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวพูดให้
พูดเองอยากรู้ก็ต้องพูดเองดิ
หน้านิดนึงนิดนึง
ขอโทษเถอะนะคะ น้องนายเคียงฟ้า พระเอกที่ว่าสุดหล่อแล้วก็น่ารัก รูปร่างพอดีพอดี เสียงก็ดีดีนิสัยก็ดีดีสายบุญอีกต่างหาก
ผมตลอด
แต่จริงๆแล้วหารู้ไหมพอออกไปทำบุญก็ออกไปไหนก็ไม่รู้แต่ว่าลงเฟซว่าไปทำบุญ
โถเลย
ชอบปล่อยโคนี่ชอบปล่อยโค
วิ่งโคกระบือเหรอ
ทำบุญ
โคโยตี้อ่ะ
อยากจะรู้ว่าในเรื่องเนี่ยน้องนายเคียงฟ้าสุดหล่อของพี่มีชื่อว่าอะไรเหรอคะ
อยากจะรู้จะบอกให้ ข้าพเจ้าคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน
อ๋อ
ดอชอเด็กชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ยิ่งใหญ่ได้ใช้ดอชอเหรอ
เด็กชายยังเป็นเด็กชายอยู่
บัตรประชาชนไม่ทำ
ข้าพเจ้าเด็กชายปานแดงรู้จักไว้ด้วย กลัวจนหัวหดเลยทีท่า
ชื่ออะไรวะเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
ปานแดง
ปานแดง
รู้จักไหมมิสเตอร์ปานแดงเนี่ย
เอางี้สั้นๆง่ายๆแล้วกันชื่ออะไรไม่รู้ยาวจำยากไอ้แดง
เฮ้ย อีบ้า
ไอ้แดง
อีบ้า
ไอ้แดง
อีบ้า
ไอ้แดง
เออเออ
อีบ้า ตบหน้ากูเหรอ
ไปไปไป
มึงตบกูเหรอ
ตายแล้ว โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาแล้วปัดแล้วเฮ้ยผมมั่งเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
อ้าว
ไม่ใช่เหรอ
ตบโอ้โหอะไรขนาดนี้เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าก็เขาตอบมามันก็ต้องจูบอ่ะ
ใช่ที่ไหนเล่าเขาต้องจูบเรา
เอาจริงเหรอ
เออพอจูบจูบกันนะ
เล่นผิดแล้ว
Stop ไม่ต้องพูดมาก
ทำไม
พอได้แล้วไม่ต้องพูดอะไร ขอโทษนี่
อะไร ขอโทษเรื่องอะไรฉันทำอะไรผิดไม่ทราบ
ก็เธอกล้าต่อปากต่อคำกับข้าพเจ้ายุพราชปานแดง
อ๋อ ในฐานะที่ฉัน ต่อปากต่อคำแล้วก็ไม่ยอมเธออย่างนั้นสินะ
ใช่
ก็ได้ถ้าอย่างนั้นคนอย่างฉันชบาก็จะลองขอโทษเธอดูสักครั้งหนึ่งคิดซะว่าเป็นทานก็แล้วกันนะเตรียมเอียงแก้มมาสิรับคำขอโทษจากฉันหน่อย
ได้
เอียงหูมา ข้างไหนข้างถนัดข้างไหน
ใคร
ถนัดข้างนี้ใช่ไหม
เออ
ได้เลย
มึงจะมากกับกูเกินไป
ทำไมรู้แล้วหรือยัง
ทำไมเหรอ
มึงจะมากเกินไปแล้ว องค์ยุพราชปานแดง
เลือดออกเต็มแล้วมั้งน่ะ
ขวางหน้าเขาไว้ทำไม
ขอเดชะพระ
เหตุผลไม่เพียงพอหัวมึงขาดแน่ไอ้หานรงค์
กระหม่อมต้องขอโทษแทนหลานของเก้ากระหม่อมด้วย หลานของเก้ากระหม่อม คงจะไม่รู้ว่าพระองค์ เป็นองค์พระมหากษัตริย์ จึงร่วงเกินพระองค์ไป สิ่งใดที่ ชบาหลานของเก้ากระหม่อม ล่วงเกินพระองค์ กระหม่อมหานรงค์ผู้นี้ ต้องขอโทษแทนหลานด้วยพะยะค่ะ
ลุง
โอ้
ไปว่ามันทำไมอ่ะ
ทำไมเนี่ย
นี่มึงเป็นลุงเป็นหลานกันเหรอวะ
นิสัยไม่ดีอะ
พะยะค่ะ
<laughs> จริงสินะ ที่หลานมึงได้ใช้ตามซาแบบนี้ คงไม่ผิดกับลุงของมึง อีชบา และมึงไอ้หานรงค์ มึงมันก็ไอ้ชาติไพร่ ไอ้ไพร่สะทุนสะพุนต่ำ ไม่นบนอบในกูยุพราชปาแดง มึงมันก็แค่ไอ้ชาติไพร่แล้ววะ
จริงอยู่ ข้าไอ้หานนรงค์ผู้นี้เป็นไพร่ หลานของข้ามันก็เป็นไพร่ ทุกคนเป็นสายเลือดไพร่ ถ้าหากกระหม่อมและหลานเป็นไพร่ พระองค์ ก็เกิดมาจากไอ้สายเลือดไพร่เหมือนกันละวะ จำไว้
มึงกล้าด่ากูเหรอวะ ยุพราชปานแดง องค์ยุพราชปานแดง ได้ตัด นิ้ว ที่ชี้หน้าองค์ยุพราชปานแดงจนขาดสะบั้น
แกโหดร้ายที่สุดลุง
สบาย
ทำไมลุงถึงไม่ยอมมันด้วย จิตใจทำด้วยอะไรฮะ
มึงจำไว้นะไอ้หานรงค์ ไอ้ชาติไพร่อย่างมึง อย่าคิดกล้าล่วงเกินแม้แต่เพียงคำเจรจากับกูยุพราชปานแดงพระผู้เป็นใหญ่ ครั้งนี้กูแค่สั่งสอน ถ้าครั้งหน้าหมิ่นประมาทด้วยกูยุพราช กูจะไม่ตัดนิ้วมึง แต่กู จะตัดหัวมึง จำไว้
ไอ้ผาแดง